อ่านักเรียนคุณกระติบเออ อันนั้นคืออะไรไขควงให้เอาไขควงมามานี่ นี่วิชาการงานนะครับเราจะมาติดตั้งทีวีให้ห้องป หก นะครับอ่า คุณครูจะนี่เห็นน็อตไหม อ่าไขออกหมุนออก อ่าอ่าทุกคนมาดู วิธีหมุนหยุด
หมุนยังไง
เออนี่นะครับ
เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน
อ่าทีนี้เวลาหมุนเข้ามันจะวิ่งตามนาฬิกาเดิน แต่เวลาหมุนน็อตออกมันจะทวนเข็มนาฬิกาเออดังนั้นทำไงหมุนออก เออนั่นแหละถูกต้องนี่นะครับวิชาการงานของโรงเรียนบ้านกระเดื่องนะครับก็จะสอนให้นักเรียนทำอย่างนี้สามารถประกอบติดตั้งเองได้ นะครับอ่าเราจะถอดน็อตสองตัวนี้ออกเพื่อไปวางขาอ่าหมุนไปหมุน เออไปเอาไขควงอีกอันหนึ่งก็ได้มันอยู่ในนั้นสองอันอ่ะ เออมาช่วยกัน เออเห็นไหมวันนี้ทำได้แล้ว อ่า ถอดเป็นอันๆครับเออเอออ้าว แล้วจับไว้ดีน็อตไหน นั่นเธอจำไว้ เวลาหมุนเข้า หมุนไปทางไหน ตามเข็มนาฬิกาวิ่ง เออเวลาหมุนออกน็อตทุกตัวนะครับด้วยสากลแล้ว ต้องเป็นอย่างนั้น หมุนออกให้ทวนเข็ม หมุนเข้าให้วิ่งตามนาฬิกา ทีนี้เราจะเอาขาทีวีเก่าตัวนี้นะครับไปใช้ กับไอทีวีใหม่ไม่รู้จะได้ไหม ตัวนี้เขาได้ทีวีใหม่มานะครับ
เกินแน่เลยอ่ะมันไม่มี
อ่าไม่ต้องไม่ต้องแล้วอ่ะดึงออกออกไหมเออยกออกมา เออยกออกมาสองอันเลยไปเราไปดูตรงนี้ นะเอามาเอามามาเทียบกับขาตรงนี้สิ นักเรียนคิดว่า ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง อืม ดูนะ อ่าเดี๋ยวเรามาใส่